มาละจ้า เลขเด็ดขนมไทยอาจารย์เต่าแอดเม็ดนุ่น จุ๋มจัดให้ฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery ได้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกับแอดมิน ในวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้า สำหรับชุดนี้เนาะจ้าแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของขนมไทยอาจารย์เต่าเนาะจ้าต่อโดยแนวทางของแอดเม็ดนุ่นตกท้ายโดยแนวทางของจุ๋มจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์เต่าแปดแปดแปดกันก่อนได้จากขนมไทย สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเพิ่นก็ให้มาสามโตเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ สี่หนึ่งเจ็ดจ้ะตัดเลน สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสองโตสามหาง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และหนึ่งเจ็ด สามโตเม็ดเดียว สี่หนึ่งเจ็ดจ้าแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันนะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดเม็ดนุ่นกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งมีนาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวรูดลักศูนย์นะจ้ะแล้วก็ให้เขาเลขไทยสองตัวบนนะจ้ะนั่นก็คือศูนย์สามตรงๆพี่น้องแนวทางของแอดเม็ดนุ่นไปเบิ่งต่อกันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดเม็ดนุ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วงวดนี้ให้รูดไปที่เจ็ดกับหนึ่งจ้ะรูดเจ็ดกับหนึ่งสายวิ่งสายรูดจัดไปเด้อพี่น้องเน้นให้ไปที่ลักเจ็ด เม็ดเดียวแดงๆก็คือเจ็ดหนึ่งจ้ะชุดสามโตให้ไปที่สี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าและเจ็ดหนึ่งแปดต่อด้วยชุดสองโตนะจ้ะลักเจ็ดก็คือเจ็ดสอง เจ็ดห้าและเจ็ดแปดลักหนึ่งให้ไปที่หนึ่งสอง หนึ่งห้าและหนึ่งแปดจ้ะ ชุดสองโตเน้นให้ไปที่เจ็ดสี่และหนึ่งสี่จ้าเน้นเจ็ดสี่และหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งแนวทางของแอดเม็ดนุ่นแคปในเบิงจดในเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของจุ๋มจัดให้กันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งมีนาคมเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นหลักเจ็ดเนาะจ้ะแล้วก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็แนวทางสองตัวบนก็ให้เขาเช่นเดียวกันเนาะจ้ะเพิ่นให้สามตัวมาสี่ศูนย์สามก็เขาสองตัวท้ายบนเนาะจ้ะศูนย์สามแล้วก็เลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดเก้าจ้าเขาตัวเด่นเจ็ดจ้ะพี่น้องไปเบิ่งต่อกันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยธกสพี่น้องงวดนี้ก็เด่นไปที่หากับสามจุดสองโตเนาะจ้ะหาเก้าหาแปดหาสองหาสามเจ็ดห้า สองแปด แปดหก เก้าหนึ่งสามสองและสี่สองจ้ะต่อโดยแนวทางชุดสามโตเนาะจ้ะให้มาสามโตหกหางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ห้าแปดเก้า ห้าเก้าหนึ่งสี่หกแปดสี่ห้าสาม ห้าแปดหกและห้าสองแปดจ้ะแนวทางของจุ๋มจัดให้แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะพี่น้องให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของจุ๋มจัดให้ ว่าจะเป็นแนวทางของแอปเป็นนุ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์เตาเนาะจ้ะ แล้วก็แนวทางของแอปเป็นนุ่นแล้วก็จุ๋มจัดให้แค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึงแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า